บรรยากาศก่อนการประชุมครับแฟนคลับ เอฟ ซี ประชุมยูทูบเบอร์นะ
อ่ะมาหมดยังคนไหนที่มี YouTube ทำ YouTube ดูคนไหนมีช่อง YouTube ออกมาเลยครับมาเลย
โอเคนะครับผมประชุม
ด่วนเลยลูกประชุมไม่นานประมาณยี่สิบห้านาที
ประชุม โอเคครับ
ถึงสามสิบนาที
ช่วยได้เยอะเลยนะ อี ดี เอ็ม
ในไรยุทธเดี๋ยวล่ะ ไอ้ยุทธเดี๋ยวให้พ่อพ่อมันขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวมันเล่าสิลากเลี้ยงไปอยู่กับข้างเทิงอ่าพอดี ลากไปคณะกรรมการชุดนี้มันมาเนาะ
โอเคครับแฟนคลับครับจะเริ่มประชุมแล้วนะครับ
โอ้ย
เอฟซีกับพี่
ตะกี้ก็มัก
โอเคครับ
กับน้อง
อยู่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยชอบปานใด
สวัสดีครับเดี๋ยวต่อคลิปครับสวัสดีครับบรรยากาศข้างเวทีแฟนคลับ
ทางนี้
เอฟ ซี อ่ะบอสโจกินก๋วยเตี๋ยวก่อนขึ้นเวทีครับผม เอาเลยครับพี่ เอามาม่าของใครของเจ้านายป่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูนะนี่
หมูป่ะหมูป่ะ มาม่าใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยว ช้อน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 ตะเกียบอะตะเกียบ ตะเกียบ
เอามาปรุงเครื่องเหรอคะ
เอาเครื่องปรุงเนี่ย
เนี่ยปรุงตรงนี้ค่ะ
เหรอ เดี๋ยวยกไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวยกมาให้
ช้อนอยู่ไหนอ่ะ
ช้อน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 
ช้อนเปิดตรงเนี้ยเนี่ยข้างหน้าเนี้ย
ปรุงเหรอ นี่ปรุงให้บอส รู้เลยรสชาติอะไร คนรู้ใจ เนี่ย เตี๋ยวครับ บรรยากาศ เต็มเลยครับผม ว่างประมาณสองหมื่นคนได้ครับดูแล้ว คนแน่น สังกะสีกว้าง น้ำเปล่าขวดนะน้ำไม่เย็นมีไหมน้ำไม่เย็น ขวด
ลูกชิ้นหมู มาเดี๋ยวไปซื้อลูกลูกชิ้นอีกนั่นเลย โอ้อร่อยเลย ไอ้มีลูกชิ้นอะไรเอามา
ลูกชิ้นลูกชิ้นหมูเอามาหน่อยเพิ่มหน่อย
ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นฮอทดอกอะไรมาสักถ้วยหนึ่ง
อ่า
มามามา
อ่าไม่แยกมาต่างหากนะ ลูกชิ้นอะไรอ่ะมาเลย ฮะรวมๆอ่ะ
เออเอามาแล้ว
กิน กินง่ายอยู่ง่าย
หมูตุ๋นนี่อร่อยมากเลย
นี่ครับ กลุ่มปิดนะครับสิบสองวันนะครับผม เก้าร้อย กินง่ายอยู่ง่ายครับผมบอส
อร่อยไหมป๊า
ครับผม คนประมาณสองหมื่นนะตอนนี้หมื่นกว่าแล้วเยอะมาก
เยอะมาก
เยอะที่สุดเลย เพราะสังกะสีกว้างบรรจุคนได้มัน สี่ห้าหมื่นแล้วเพราะสังกะสีกว้างมากเลย ประมาณสัก สิบไร่ได้ดูแล้ว เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวอ่าบอสก็จะขึ้นเวทีฮะ วันนี้ก็ประชุม เอ่อยูทูบเบอร์ในเอ่อองค์กรของเรานะฮะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับผม การถ่ายหรือว่ายังไงให้เอ่อเข้าใจ ในทางทิศทางเดียวกัน การคนมาพลุกพล่านนะครับ
ผัดไทยบ่ เออ กินวะ
ลอง
กินไหมซื้อมาให้เนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
ตัวไม่อร่อยเลยเจ้าหมูตุ๋น
เปิดเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยร้อน
เย็นเย็นลูกพี่ เอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวเปิดให้ ไม่ต้องห่วงป้า ห้าหมื่นแน่นอนคลิปนี้
เอาไว้นะโอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม ติดตามป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม เจอกันคลิปหน้า
ผัดไทย
โอเคครับ
อืมแกไหม แซ่บๆเลย เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
โอเคครับติดตามผม
แต่พ่อไปร่องไปเลย เนียนร่องไป คนหลายแห้ง
โอเคครับสวัสดีครับติดตามป๋ามดครับสวัสดีครับ
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
สิบสองมือรวดเลยครับสิบสองมือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกับศิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอ้แม่นมณีวันครับศิลปินห้าคนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ้งยิงความครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของลาค่ะกับผลงานเพลงเอินฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่สิบแปดเก้าโมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่สิบแปดเริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็วันสิบเอ็ดเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่ยี่สิบสี่เก้าโมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงไม่โชว์ไม่เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่เก้าศิลปินห้าคนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานได้ด้วยจ้ะลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สิบสอง วันค่ะ ศิลปินมากมายแล้วค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเขากุ้มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาเหมาสุดคุ้มครับแล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือป่ะครับมีลิงแบบเคยซื้อแบบว่าสามมือต่อลิงหนึ่งมีครับวันต่อวันก็คือหนึ่งร้อยเก้าบาทเพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญแล้วก็ครับมือต่อมือคือหนึ่งร้อยเก้าบาทแล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงสามมือครับสามมือก็จะมีศิลปิน แต่ละสามวันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับอ่าก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือสามมือในหนึ่งลิงในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทครับสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าสันมือต่อมือหนึ่งร้อยเก้าบาทแต่ว่าเหมาไปเลยครับสุดคุ้มจากหนึ่งร้อยเอ้ยจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททักไปที่สาวน้อยเพชรบันแพงแฟนเพจแอดมินรอครับไปแล้วครับสวัสดีสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ